สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีน้องๆที่น่ารักของ Kru Fern ทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ ห้า เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันอังคารเด็กๆก็จะมาเจอกันกับ Kru Fern ในรายวิชาคณิตศาสตร์ในช่วงเช้านะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในหัวข้อ หนึ่งจุดสอง ในหน้าที่ หกสิบสี่ นะคะ เกี่ยวกับการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก และประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะคะ ซึ่งเดี๋ยว Kru Fern ก็จะให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หกสิบห้า ไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วเดี๋ยว Kru Fern ก็จะอธิบายให้เด็กฟังว่าในแต่ละข้อนะคะ เราจะต้องหาคำตอบอย่างไรนะคะ ซึ่ง การที่เราจะหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ของการบวกและการลบต่างๆได้นะคะ หนึ่ง เด็กๆก็จะต้องวิเคราะห์โจทย์ปัญหาได้นะคะว่าโจทย์หนึ่งโจทย์ปัญหาที่เขาให้มา โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง แล้วโจทย์ถามอะไรนะคะ ซึ่งเด็กๆจะต้อง รู้แล้วก็สามารถบอกคุณครูได้นะคะ เด็กๆมาดูในตัวอย่างนะคะ หน้าที่ หกสิบห้า นะคะ แบบฝึกหัดจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ซึ่งใน สิบ ข้อนี้เนี่ย เด็กๆจะต้องเขียนตัวเลขแสดงจำนวนของตัวไม่ทราบค่านะคะ ซึ่งเด็กๆมาดูที่ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อแรกเลย สามสิบ บวกด้วยดาวเท่ากับ หกสิบ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องหามาว่า สามสิบ บวกกับจำนวนอะไรแล้วมีค่าเท่ากับ หกสิบ วิธีการหานะคะ เด็กๆอาจจะใช้วิธีการนับแต่ถ้าเกิดเป็นจำนวนที่มี จำนวนเยอะมีค่ามาก เด็กๆจะใช้วิธีการนับไม่ได้นะคะ ซึ่งเราก็จะต้องมีวิธีที่จะ หาคำตอบนะคะ ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งในข้อที่หนึ่งนะคะ Kru Fern ก็จะใช้เป็นวิธีการนำ นะคะ ผลบวกนะคะ ซึ่งจากจุดนี้ สามสิบ จะเป็น ตัวตั้งนะคะ บวกตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ดาวจะเป็น ตัวบวกนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่เรายังไม่ได้ทราบค่า เราต้องหามาว่าตัวบวกตัวนี้คืออะไรนะคะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายเท่ากับ หกสิบ ด้านหลังจะเป็นผลบวกหรือว่าผลลัพธ์นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องนำผลบวกก็คือ หกสิบ นะคะ มาลบกับตัวตั้งก็คือ สามสิบ หกสิบ ลบ สามสิบ ศูนย์ ลบ ศูนย์ เหลือ ศูนย์ หก ลบ สาม เหลือ สาม เพราะฉะนั้นดาวตรงนี้จะมีค่า สามสิบ ต่อไปข้อที่สองนะคะ สี่เหลี่ยมลบด้วย ยี่สิบสอง เท่ากับ สิบเจ็ด เด็กๆก็จะต้องหามาว่า สี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะมีค่าเท่าไหร่ ซึ่งสี่เหลี่ยมตรงนี้จะต้องมีค่า มากกว่า สามสิบสอง อ่ะขออภัยนะคะ มีค่ามากกว่า ยี่สิบสอง ถูกไหมคะ เพราะถ้าเกิดตัวข้างหน้าน้อยกว่า ยี่สิบสอง ลบออกมาด้านหลังจะ มีค่าเป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นในการลบเนี่ย ตัวตั้งจะต้องมากกว่าตัวลบนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆหาคำตอบยังไง ตรงนี้ Kru Fern ก็จะนำ ยี่สิบสอง นะคะ ที่เป็นตัวลบไปบวกกับผลลัพธ์คือ สิบเจ็ด นะคะ บวกกัน ยี่สิบสอง บวก สิบเจ็ด สอง บวก เจ็ด เท่ากับ เก้า สอง บวก หนึ่ง เท่ากับ สาม เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ สามสิบเก้า นะคะ ต่อไปข้อที่สาม วงกลมบวก สิบเอ็ด มีค่าเท่ากับ ห้าสิบห้า เด็กๆจะต้องหามาว่าวงกลมวงนี้นะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งเราจะใช้วิธีการเหมือนเดิมก็คือใช้วิธีการลบนะคะ Kru Fern ก็จะนำ ห้าสิบห้า ที่เป็นผลบวกนะคะ มาลบกับ สิบเอ็ด ดังนั้นนะคะ ห้าสิบห้า ลบ สิบเอ็ด ห้า ลบ หนึ่ง เหลือ สี่ นะคะ ในหลักหน่วยหลักสิบ ห้า ลบ หนึ่ง เหลือ สี่ ดังนั้นวงกลมมีค่าเท่ากับ สี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ยี่สิบห้า บวกกอไก่เท่ากับ หกสิบหก ดังนั้นเด็กๆจะต้องนำ ยี่สิบห้า ไปทำยังไงกับ หกสิบหก คะ อ่ากอไก่จะเป็นตัวที่เราไม่ทราบค่า เราจะต้องหามานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอา ยี่สิบห้า นะคะ กับ หกสิบหก มาลบกัน โดยเอา หกสิบหก เป็นตัวตั้งนะคะ เพราะว่า หกสิบหก มีค่ามากกว่า ห้าสิบ อ่า ยี่สิบห้า นะคะ หกสิบหก ลบ ยี่สิบห้า หก ลบ ห้า เหลือ หนึ่ง หก ลบ สอง เหลือ สี่ เพราะฉะนั้นกอไก่จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า ขอไข่ลบด้วย สามสิบเอ็ด เหลือ สิบแปด นะคะ ขอไข่คือจำนวนใด เราจะต้องหามา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ นะคะ เด็กๆก็จะต้องนำตัวเลขนะคะ ที่เขากำหนดมาให้ มาหาคำตอบด้วยกัน ซึ่งถ้าเป็นการลบนะคะ Kru Fern ก็จะนำ สามสิบเอ็ด ไปบวกกับผลลัพธ์คือ สิบแปด นะคะ เมื่อเรานำมาบวกกันแล้วเราก็จะได้ขอไข่ข้างหน้ามานะคะ เพราะว่าการที่เราหาค่านะคะ ขอไข่จะต้องมีค่ามากกว่า สามสิบเอ็ด นะคะ ถึงจะลบกันได้ อ่ะ ทีนี้เรามาหาคำตอบนะคะ Kru Fern จะนำ สามสิบเอ็ด ไปบวกกับ สิบแปด หนึ่ง บวก แปด ในหลักหน่วยเท่ากับ เก้า สาม บวก หนึ่ง ในหลักสิบเท่ากับ สี่ เพราะฉะนั้นขอไข่มีค่าเท่ากับ ส สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่หก เก้าสิบเก้า ลบคอควายเท่ากับ สี่สิบเจ็ด อ่า เด็กๆจะต้องหาว่าคอควายตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ เด็กๆก็จะต้องนำอะไรคะ เก้าสิบเก้า ไปลบด้วย สี่สิบเจ็ด นะคะ เก้า ลบ เจ็ด เหลือ สอง เก้า ลบ สี่ ในหลักสิบเหลือ ห้า เพราะฉะนั้นคอควายมีค่าเท่ากับ ห้าสิบสอง นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ด งองู บวก ศูนย์ เท่ากับ หนึ่งร้อย จำนวนอะไรคะที่บวกกับ ศูนย์ แล้วมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย อ่า หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ เพราะว่าจำนวนอะไรก็แล้วแต่ที่บวกกับ ศูนย์ ก็ย่อมมีค่าเท่ากับตัวนั้นนะคะ ต่อไปข้อที่แปด เก้าสิบแปด บวก สอง เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ง่ายมากๆเลยค่ะเด็กๆ เก้าสิบแปด เอาไว้ในใจ ชูนิ้วขึ้นมา สอง นิ้ว เก้าสิบแปด แล้ว เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้น หกเหลี่ยมตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่เก้า สี่สิบเจ็ด บวก A เท่ากับ แปดสิบ เด็กๆจะต้องหาว่า A มีค่าเท่าไหร่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ หนูก็นำ แปดสิบ นะคะ ที่เป็นผลลบ มาลบกับ สี่สิบเจ็ด นะคะ มาลบกับ สี่สิบเจ็ด ศูนย์ ลบ เจ็ด ลบไม่ได้ ศูนย์ ต้องไปยืม แปด ในหลักสิบมา หนึ่ง เป็น สิบ สิบ ลบ เจ็ด เหลือ สาม จาก แปด เมื่อกี้ให้เพื่อนยืมไปแล้ว หนึ่ง เหลือ เจ็ด นะคะ เจ็ด ลบ สี่ เหลือ สาม เพราะฉะนั้น A มีค่าเท่ากับ สามสิบสาม นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สิบ สุดท้ายนะคะ เจ็ดสิบเอ็ด ลบ B เท่ากับ ห้าสิบ แสดงว่า เจ็ดสิบเอ็ด ลบไปเท่าไหร่ เหลือ ห้าสิบ นะคะ เด็กๆก็จะหาคำตอบนะคะว่า B มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆก็นำ เจ็ดสิบเอ็ด ไปลบกับ ห้าสิบ ด้านหลังนะคะ หนึ่ง ลบ ศูนย์ เหลือ หนึ่ง เจ็ด ลบ ห้า เหลือ สอง เพราะฉะนั้น B มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ อ่า เก่งมากๆเลยนะคะ B มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างนะคะที่ Kru Fern ทำไปพร้อมๆกับน้องๆ และก็อธิบายในส่วนของวิธีการหาคำตอบมานะคะ ว่าตัวไม่ทราบค่าในแต่ละโจทย์ปัญหา เราจะมีวิธีการหาคำตอบมาอย่างไรนะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดหนังสือมาดูในหน้าที่ หกสิบหก กับ หกสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นในส่วนของการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งร้อย นะคะ แบบที่ไม่มีการทดนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องรู้ไว้นะคะ ก็คือถ้าเป็นการบวกตัวเลขนะคะ ที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยคำตอบนะคะจะมีค่าไม่เกินหนึ่งร้อยแล้วไม่มีการทดคือเด็กๆสามารถบวกนะคะจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันบวกกันได้เลยหลักหน่วยกับหลักหน่วยบวกด้วยกันหลักสิบกับหลักสิบบวกด้วยกันนะคะในหัวข้อนี้จะยังไม่มีการทดนะคะตัวเลขเด็กๆสามารถบวกกันได้เลยนะคะซึ่งการบวกจำนวนนับสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะแบบที่ไม่มีการทดก็คือจะให้เด็กๆนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันเหมือนที่ครูบอกนะคะมาบวกกันได้เลยนะคะมาดูกันที่แบบฝึกหัดในหน้าที่หกสิบเจ็ดนะคะแบบฝึกหัดในหน้าที่หกสิบเจ็ดข้อหนึ่งใหญ่จะให้เด็กๆหาผลบวกนะคะข้อแรกยี่สิบสองบวกสิบสามเท่ากับเท่าไหร่เด็กๆก็นำสองบวกด้วยสามในหลักหน่วยสองบวกสามเท่ากับห้าหลักสิบ สองบวกหนึ่งเท่ากับสามดังนั้นผลลัพธ์คือสามสิบห้าต่อไปข้อสองนะคะสามสิบสี่บวกด้วยสิบสองเด็กๆก็บวกหลักหน่วยก่อนนะคะตัวเลขที่เราจะนำบวกกันนะคะจะต้องอยู่ในหลักเดียวกันนะคะสองอ่ะขออภัยนะคะสี่บวกสอง สี่บวกสองเท่ากับหกนะคะในหลักหน่วยต่อไปหลักสิบ สามบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะคะคำตอบคือสี่สิบหกต่อไปค่ะข้อที่สามนะคะข้อที่สาม สิบเจ็ดบวกด้วยสามสิบเอ็ดเท่ากับเท่าไหร่นะคะเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะคะในหลักหน่วยหลักสิบ หนึ่งบวกสามได้สี่นะคะคำตอบคือสี่สิบแปดต่อไปข้อที่สี่ ห้าสิบสี่บวกด้วยสิบเอ็ดเท่ากับเท่าไหร่เด็กๆก็นำสี่บวกหนึ่งนะคะในหลักหน่วยสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งในหลักสิบมีค่าเท่ากับหกนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบคือหกสิบห้าเก่งมากๆเลยค่ะต่อไปนะคะข้อที่ห้า สามสิบสองบวกด้วยสามสิบสี่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่หลักหน่วยสองบวกสี่เท่ากับหกหลักสิบ สามบวกสามเท่ากับหกคำตอบคือหกสิบหกนะคะต่อไปค่ะข้อที่หก สามสิบห้าบวกสี่สิบเท่ากับเท่าไหร่หลักหน่วยห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า สามบวกสี่เท่ากับเจ็ดคำตอบคือเจ็ดสิบห้านะคะ ต่อไป หกสิบสี่ บวกด้วย สิบห้า สี่ บวก ห้า เท่ากับ เก้า หก บวก หนึ่ง เท่ากับ เจ็ด คำตอบคือ เจ็ดสิบเก้า นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายในหัวข้อหนึ่งใหญ่นะคะ ข้อที่แปด เจ็ดสิบสอง บวกด้วย ยี่สิบเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ หลักหน่วย สอง บวก เจ็ด เท่ากับ เก้า หลักสิบ เจ็ด บวก สอง เท่ากับ เก้า เพราะฉะนั้นคำตอบคือ เก้าสิบเก้า นะคะ เด็กๆพอจะทำได้ไหมคะ ไม่ยากนะคะ ในส่วนของการบวกนะคะ แบบที่ไม่มีการทดมันก็จะไม่ยากนะคะ ซึ่งเป็นการฝึกทบทวนนะคะ จากการบวกที่เด็กๆเคยเรียนมาในระดับชั้นป หนึ่ง นะคะ ว่าเด็กๆลืมในเรื่องของการบวกไปแล้วหรือยังนะคะ ก็จะเริ่มจากการบวกง่ายๆก่อนแบบที่ไม่มีการทดนะคะ อ่า ต่อไปเด็กๆมาดูในหัวข้อสองใหญ่ด้านล่างนะคะ จะให้เด็กๆหาผลบวกแล้วเขียนคำตอบลงไปในลูกแอปเปิลนะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกัน สิบ ข้อ เดี๋ยว Kru Fern จะยกตัวอย่างให้น้องดู สาม ข้อ แล้วอีก เจ็ด ข้อจะให้น้องทำเอง โอเคไหมคะลูก อ่า โอเคนะคะ อ่า ที่เด็กๆมาดูในข้อที่หนึ่งนะคะ สิบสาม บวกด้วย ยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ ตรงนี้เด็กๆก็จะเห็นว่าจะเป็นการบวกในลักษณะของแนวนอน แต่เมื่อตะกี้ที่ Kru Fern อธิบายแล้วก็เขียนคำตอบไปให้น้องดูไปนะคะ ทำไปพร้อมๆกันเมื่อตะกี้จะเป็นการบวกในแนวตั้งนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นลักษณะการบวกในแนวนอน แต่ก็ไม่ยากเหมือนกัน เดี๋ยว Kru Fern จะยกตัวอย่างให้น้องดูก่อนนะคะ แล้วก็จะให้น้องลงมือฝึกทำเองนะคะ ข้อที่หนึ่ง สิบสาม บวก ยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ Kru Fern บอกว่าถ้าเราบวกตัวเลขให้เราบวกในหลักเดียวกัน หลักหน่วยนะคะ ก็คือตัวเลขที่อยู่ทางด้านขวามือสุดนะคะ หลักสิบก็คือตัวเลขที่อยู่ถัดไปจากหลักหน่วยทางด้านซ้ายหนึ่งหลักนะคะ อ่า เด็กๆมาดู สาม ตรงนี้นะคะ บวกด้วย ห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า แปด เด็กๆก็เขียน แปด ลงไปด้านหลังเลยนะคะ ต่อไปค่ะ หลักสิบ หนึ่ง กับ สอง ใช่ไหมคะ หนึ่ง บวก สอง ได้ สาม เพราะฉะนั้นคำตอบข้อที่หนึ่งคือ สามสิบแปด นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สองค่ะ สี่สิบสอง บวกด้วย ยี่สิบหก เท่ากับเท่าไหร่ หลักหน่วยคือเลขสองกับเลขอะไรคะ อ่า เลขหกนะคะ เด็กๆก็นำหลักหน่วยมาบวกกันก่อนนะคะลูก สองบวกหกเท่ากับแปด หลักสิบคือสี่กับสอง สี่บวกสองเท่ากับหก ดังนั้นคำตอบข้อที่สองคือหกสิบแปดนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม ห้าสิบห้าบวกยี่สิบสี่นะคะ ห้าสิบห้าบวกยี่สิบสี่ หลักหน่วยคือห้ากับสี่นำมาบวกกันเป็นเก้านะคะ ต่อไปค่ะ หลักสิบ ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดนะคะ คำตอบคือเจ็ดสิบเก้า เห็นไหมคะ ในส่วนของการบวกในลักษณะแนวนอน ก็ไม่ยากใช่ไหมคะลูก แต่เด็กๆอย่าสับสนนะคะว่าหลักหน่วยคือเลขอะไร หลักสิบคือเลขอะไร เด็กๆจะต้องแม่นนะคะ แล้วก็เอาในหลักเดียวกันมาบวกกันนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะไม่มีในส่วนของการทดมันก็จะไม่ยาก โอเคนะคะ เดี๋ยวข้อที่สี่ถึงข้อที่สิบ เจ็ดข้อให้น้องๆฝึกทำเองนะคะ โอเคนะ อ่า ถ้าเกิดเด็กๆคนไหนไม่เข้าใจ เด็กๆสามารถทักมาสอบถาม Kru Fern นะคะ ได้ตลอดเลยนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วตรวจทานความถูกต้องให้เรียบร้อย เด็กๆไม่ต้องรีบ ถ้าเกิดคณิตศาสตร์ เด็กๆไม่มีความรอบคอบ ทำแล้วไม่ตรวจทานให้ดี ผิดแล้วก็จะผิดเลย ผิดแค่หลักเดียว ผิดแค่จุดเดียวเล็กๆ อาจจะทำให้เด็กๆผิดไปทั้งข้อเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของการบวกลบคูณหารนะคะ วิชาคณิตศาสตร์เด็กๆจะรีบไม่ได้นะคะ ทำเสร็จแล้วตรวจทานให้เรียบร้อย ว่าที่นักเรียนทำมาถูกต้องหรือไม่นะคะ หากถูกต้องแล้วเด็กๆถ่ายรูปและส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ให้ Kru Fern ตรวจสอบให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ Kru Fern ก็มีกิจกรรมในช่วงเช้าให้เด็กๆทำเพียงแค่นี้นะคะ ใครทำเสร็จแล้วเด็กๆถ่ายรูปส่งมาให้ Kru Fern จากนั้นเด็กๆก็พักได้เลยนะคะ แล้วก็รอเรียนในช่วงบ่ายในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ สำหรับวันนี้ Kru Fern ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วมาเจอกันใหม่กับ Kru Fern ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่าน และนักเรียนที่น่ารักของ Kru Fern ทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการเรียนการสอนออนไลน์กับ Kru Fern เป็นอย่างดี ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ